ภาพนี้ชัดแล้ว พีเค ไปเกาะสมุยกับใครหลังนางแบบเวียดนามเช็คอินที่เดียวกัน พีเคปิยวัฒน์ถูกจับตาหนักมากเช็คอินที่พักสุดหรูบนเกาะสมุยที่เดียวกับนางแบบเวียดนามคอมเมนต์กันสนั่นเลย เป็นประเด็นร้อนในวันนี้เลยทีเดียวทำเอาชาวเน็ตที่ติดตามข่าวในแวดวงการบันเทิงต่อมเพื่อกระตุกกันรัวๆกับวันว่างของพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรที่หนีลมร้อนเหินฟ้าไปพักผ่อนที่ทะเลสมุยแต่บอกเลยว่าการไปทริปนี้ของพีเคพิธีกรดีเจคนเก่งถูกจับตามองหนักมาก เพราะพีเคเช็คอินที่พักสุดหรูแห่งเดียวกับนางแบบสาวชาวเวียดนามที่ตกเป็นข่าวด้วยในครั้งนั้น โดยในภาพเป็นเมนูอาหารน่ารับประทานเป็นอย่างมากพร้อมกับแคปชั่นว่า What a meal และในอินสตาแกรมของนางแบบสาวชาวเวียดได้โพสต์ภาพสวยๆโมเมนต์ริมทะเลเช่นเดียวกันและเป็นที่พักเดียวกัน แต่เรื่องราวทุกอย่างถูกเฉลยแล้วว่า พีเคนั้นมากับใครเมื่อไปดูใน Facebook ของหนุ่มเข็มเพชรหนุ่มเข็มเพชรพี่ชายของ พีเคก็ได้ลงภาพไปเที่ยวทะเลสมุยเช่นเดียวกันและมีภาพของ พีเคน้องชายร่วมเฟรมแทบจะทุกช็อตเลยจริงๆ จากนั้นในอินสตาแกรม พีเคทางด้านหนิงใส่ชัยฉัตรได้เข้ามาถามแบบแซวว่าไปคนเดียว ซึ่ง พีเคก็ได้เข้ามาตอบว่าจะให้มากับใครอ่ะและหนิงใส่ชัยฉัตรก็ได้เข้ามาตอบกลับว่ากับพี่หนุ่ม ก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรบังเอิญหรือไม่แต่ณตอนนี้มีภาพของ พีเคกับพี่ชายออกมาให้เห็นแบบทีๆเลย